มิ้งครับ ร้อยยี่สิบ โลมาก่อน วัย สี่สิบ บวกแบบเราแค่เขย่งเท้าหลังมื้ออาหาร ช่วยลดน้ำตาล ลดไขมันหน้าท้องได้ถ้า Exercise Snack ครับ แค่เขย่งเท้า เบาๆแบบนี้ครับ หลังมื้ออาหารทันที วันละ สองสาม รอบได้เลยนะครับ โดยเฉพาะหลังมื้ออาหาร ให้ร่างกายใช้น้ำตาลเร็วขึ้นลดภาวะดื้ออินซูลินที่เป็นตัวการเก็บไขมันและทำให้เราอ้วนง่าย
เขย่งส้นเท้าก็ปรับเปลี่ยนสุขภาพได้
ชอบท่านี้นะครับ ฝากบันทึกฝากคอมเมนต์และฝากแชร์ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับร้อยโลอยากปรับสุขภาพดีมาหามิ้งนะครับ